3 คำเท่านั้น มหาเสน่ห์ มหาเมตตา คาถาเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มหาเสน่ห์ มหาเมตตา คาถาหลวงปู่หงษ์เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คาถาเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย 3 คำสั้นๆ ที่จะทำให้คนรักเทวดารัก ใครเห็นก็เมตตา ศิษยาสานุศิษย์ทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมากราบไหว้เคารพสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ พระเกจิอาจารย์ดัง จังหวัดสุรินทร์ เมืองช้าง แดนอีสาน อย่างต่อเนื่องเนืองแน่น ด้วยร่างกายสรีระสังขารที่ไม่เปื่อยไม่เน่าของหลวงปู่ บรรจุอยู่ในโลงแก้วจนถึงทุกวันนี้ ณ ปราสาทเพชรพิพิธภัณฑ์หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ หรือพระครูประสาทพรหมคุณ ท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2557 ในพรรษาที่ 77 สิริรวมอายุ 97 ปี หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงทางด้านเมตตาสูง คุณธรรมสูง รวมทั้งด้านอิทธิฤทธิ์ ด้านปาฏิหาริย์ และท่านเป็นพระที่มีวิชาอาคมขลังแก่กล้า ท่านสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลมากมายหลากหลายรุ่น ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เรื่องราวของท่านยังถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องของพุทธคุณ เมตตามหานิยม กำบังภัย แคล้วคลาดจากอาวุธต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแก้คุณไสย หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาสูงที่สุดรูปหนึ่งของแดนอีสานใต้ บวชตั้งแต่อายุ 20 ปี ไม่เคยสึกเลย ตั้งแต่เมื่ออายุ 18 ปี มารดาของท่านขอร้องให้ท่านบวชเณรเป็นเวลา 7 วัน แต่เมื่อครบ 7 วันแล้ว ท่านกลับรู้สึกเลื่อมใสในร่มกาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนา จึงไม่ได้สึก นับตั้งแต่นั้นตลอดมา ได้อุสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่ออายุครบเกณฑ์ 20 ปี ได้รับฉายานามว่าพรหมปัญโญ แปลว่าผู้มีปัญญาดุจพรหม ต่อมาเมื่อบวชอุสมบทครบ 3 พรรษา หลวงปู่หงษ์จึงได้ออกจาริกถือธุดงควัตรตามแบบฉบับแห่งพระบรมครู พักอาศัยอยู่ตามโคนไม้ หาที่สงบสัปปายะ เจริญภาวนาที่ป่าช้า ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ นุ่งห่มใช้ผ้าเพียงสามผืน ฉันภัตตาหารเพียงวันละมื้อเดียว ต่อมาก็ได้ขอศึกษาแสวงหาความรู้สรรพศาสตร์ มนตรา จากครูบาอาจารย์ จังหวัดศรีสะเกษจนเป็นที่พอใจ จึงขออนุญาตลากลับเพื่อเดินทางจาริกธุดงค์ข้ามประเทศเข้าเขตไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลวงปู่หงษ์ท่านจึงได้พบกับครูบาอาจารย์ เพื่อศึกษาสรรพวิชา ทั้งวิชาเมตตามหานิยม คาถา เมตตามหาเสน่ห์กำบังภัย ทั้งคุ้มครอง แคล้วคลาด กันจากอาวุธ ปืน หอก ดาบ เคียว งา ช้าง เสือ วิชา หงสีผึ้ง และวิชาการป้องกันคุณไสยทำน้ำมนต์เพื่อใช้รดอาบน้ำมนต์แก้สิ่งไม่ดี และต่อมาท่านก็เดินทางกลับมาจำวัดเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่หงษ์ท่านเป็นเจ้าอาวาสสร้างคุณูปการให้ประโยชน์กับสังคมไว้มากมาย โดยเฉพาะด้านสังคมสงเคราะห์ ท่านบริจาคทรัพย์ สร้างสถานีอนามัย และสถานเลี้ยงเด็ก รวมทั้งมอบเงินปัจจัย ช่วยเหลือโรงเรียน ปรับปรุงสถานีตำรวจ และจัดตั้งมูลนิธิหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ ท่านบริจาคเพื่อช่วยขุดแหล่งน้ำ บ่อน้ำ และฝายกั้นน้ำ ด้านอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม หลวงปู่หงษ์ท่านก็ได้บริจาคเงินเพื่ออนุรักษ์ป่า ปลูกป่า เสริมสร้างป่าชุมชน นอกจากนี้ยังช่วยบริจาคเงินเพื่อซื้อและไถ่ชีวิตสัตว์โคกระบือจำนวนมากมายอีกด้วย ท่านได้รับรางวัลชนะเลิศวัดพัฒนาตัวอย่าง ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศด้านสิ่งแวดล้อมดีเด่น จากผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้รับรางวัลชนะเลิศด้านบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และท่านก็ยังได้รับรางวัลแห่งคุณงามความดีทำคุณประโยชน์ให้กับสาธารณกุศลต่างๆ มากมายอีกด้วย และนอกจากนี้หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญท่านก็ยังเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงทางด้านเมตตาสูง ด้านอิทธิฤทธิ์ด้านปาฏิหาริย์จึงทำให้มีลูกศิษย์ทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมากราบไหว้ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก พระคาถาของท่านหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ คือท่องคำว่านะเมติ โดยสามคำนี้เป็นคาถาแทนความเมตตา สวดท่องคำว่านะเมติ นั้นถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเลยก็ว่าได้ เนื่องจากหลวงปู่ท่านเคยบอกว่าเราภาวนานะเมตินี้หนาสะเทือนขึ้นไปถึงพรหมโลก หมายถึงว่าหากเราภาวนาว่านะเมติแล้วจะสามารถสื่อไปไกลสุดแดน จนถึงครูบาอาจารย์ผู้สถิตอยู่บนชั้นพรหมโลก หลวงปู่ท่านเล่าอีกว่า พระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่เจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำมาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กที่หน้าป่าช้า พอจับได้ก็จะให้ดื่มนมจากอก และนับตั้งแต่นั้นมา ท่านหลวงปู่ก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นวิชาตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรคต่างๆ เป็นต้น ความหมายของณเมตินี้ หลวงปู่ท่านบอกว่า ณเมติแปลว่า ยอดน้ำนมของแม่พระธรณี ก็คืออาหารพืชพันธุ์ข้าวน้ำต่างๆ ที่เลี้ยงดูทุกสรรพชีวิตอย่างไม่ลำเอียง ใครปลูกหว่านเก็บเกี่ยว เอาไปกินไม่ว่า คนหรือสัตว์ไม่ว่า คนรวยหรือคนจน หรือมหาโจรคนต่ำทราม แม่พระธรณีท่านก็ให้การเลี้ยงดูเท่าๆกัน แล้วแต่ใครจะเก็บเกี่ยวใช้สอยได้มากเท่าใด ให้เรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณีที่ไม่เลือกว่าแม้จะเป็นใคร เป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นพระราชา เป็นโจรก็มีสิทธิ์อาศัยอยู่บนพื้นธรณีนี้เช่นเดียวกัน ณเมติยอดน้ำนมแม่พระธรณีจึงเปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ ด้วยใจที่เปรียบด้วยความเมตตา หนักแน่น เยือกเย็น ดังคุณของแม่พระธรณี ณเมติเป็นคาถาแทนความเมตตา อันไม่มีประมาณของมารดาที่มีต่อบุตรและต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อเราภาวนาเยอะๆก็จะเป็นเมตตามหานิยม เมตตามหาเสน่ห์ เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลที่สวดบทนี้แล้ว พึงทำใจให้ใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตา กรุณาต่อกันและกัน ดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนาจนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านก็จะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่าย ขายคล่อง ซื้อง่าย ขายคล่อง ทำมาหากิน เจริญรุ่งเรือง ชีวิตมีความสุข สมหวัง เป็นที่รัก ใครเห็นก็เมตตา หลวงปู่ท่านเรียกว่าคาถาหงแก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่งและโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน ตามที่เราปรารถนา พระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมติ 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 ขอนอบน้อม ก้มกราบ ระลึกถึงพระคุณ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ